มากกว่าครึ่งพันปีมาแล้ว ที่เจดีย์ภูเขาทองยืนเด่นอยู่กลางทุ่งภูเขาทอง ในอำเภอพระนครศรีอยุธยา ว่ากันว่าเจดีย์แห่งนี้บุเรงนองกษัตริย์เมืองหงสาวดี ฉายาผู้ชนะสิบทิศ โปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง เพื่อเป็นอนุสรณ์การชนะศึก ครั้งกรุงศรีอยุธยาเสียให้กับพม่าครั้งที่หนึ่ง แต่หลังจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประกาศอิสรภาพ โปรดให้สร้างเจดีย์ขึ้นมาทับเจดีย์ภูเขาทององค์เดิม และสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ได้บูรณะเจดีย์และเปลี่ยนรูปทรง จากศิลปะมอญซึ่งเป็นรูปทรงเดิม เป็นศิลปะแบบอยุธยา ทุ่งภูเขาทองในอดีตเป็นสมรภูมิสู้รบ ระหว่างกรุงศรีอยุธยาและพม่า แทบทุกครั้งที่พม่ายกทัพมาประชิดกรุงศรี โดยเฉพาะในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่นี่เปรียบเสมือนทุ่งสังหาร ติดตามในจอร์จเจนั่นเจนี่ วิหารโบราณแม้จะเหลือเพียงซากปรักหักพัง แต่ยังคงเป็นหลักฐานบอกเล่าเรื่องราวในหนหลัง นี่คือวิหารแกลบ สิ่งปลูกสร้างขนาดเล็กแต่ยิ่งใหญ่ในวัดภูเขาทอง วัดแห่งนี้ว่ากันว่าพระราเมศวร กษัตริย์รัชกาลที่สองแห่งกรุงศรีอยุธยาโปรดให้สร้างขึ้น ราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นับถึงปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมเวลาแล้วกว่า หกร้อยสามสิบเจ็ด ปี สิ่งปลูกสร้างสมัยก่อนหักพังไปตามกาลเวลา ที่เหลืออยู่ผ่านการบูรณะมาแล้วหลายครั้ง และมีบางส่วนถูกสร้างขึ้นใหม่ แต่พยายามคงเค้าโครงเดิมไว้ วัดภูเขาทองคือพื้นที่สืบทอดพระพุทธศาสนา แต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่นี่คือสมรภูมิการสู้รบ ระหว่างสยามกับพม่าหลายต่อหลายครั้ง และอนุสรณ์แห่งศึกสงครามที่ยังเหลืออยู่ ก็คือเจดีย์สูง เก้าสิบ เมตร ที่เรียกว่าเจดีย์ภูเขาทอง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ระบุว่า บุเรงนองกษัตริย์กรุงหงสาวดีของพม่า โปรดให้สร้างทับเจดีย์เดิมของวัด เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ เมื่อครั้งอยุธยาเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง ราวปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ตรงกับสมัยของสมเด็จพระมหินทราธิราช แรกเริ่มเจดีย์ภูเขาทองไม่ได้ใหญ่โตอย่างที่เห็น น่าจะมีเพียงส่วนฐานประทักษิณ กระทั่งปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จพระนเรศวรทรงกอบกู้เอกราชได้ จึงโปรดให้สร้างเจดีย์ทับส่วนที่กษัตริย์บุเรงนองเคยให้สร้างไว้ และสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ โปรดให้ปฏิสังขรณ์เจดีย์ภูเขาทองครั้งใหญ่ โดยได้เปลี่ยนจากศิลปะมอญพม่าเป็นศิลปะอยุธยา เจดีย์ภูเขาทองมีพื้นที่คล้ายอุโมงค์ มีพระพุทธรูปและรูปหล่อสมเด็จพระนเรศ ให้ผู้มาเยือนได้สักการะ ขณะที่บนเจดีย์สามารถมองเห็นภาพมุมสูงทุ่งภูเขาทองได้ในระยะไกล บริเวณนั้นนะครับเรียกว่าทุ่งลุมพลีนะครับ ในสมัยอดีตนะครับ ระหว่างสงครามนะครับ ระหว่าง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ กับพระเจ้านันทบุเรงนะครับ กษัตริย์ของพม่านะครับ สมัยนั้นนะครับบริเวณนี้นะครับ ทางกษัตริย์พม่าเนี่ยมอบหมายให้ลักไวธมูนะครับ เข้ามาตั้งค่ายนะครับ รอรับนะครับ รอรับศึกกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในศึกนันทบุเรงกองทัพพม่ายึดทุ่งภูเขาทองเป็นสถานที่ตั้งทัพ และครั้งนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงแสดงพระปรีชาในเชิงรบ โดยเฉพาะยุทธวิธีการต่อสู้แบบกองโจร และหนึ่งในความห้าวหาญของพระองค์ คือการใช้กำลังทหารเพียงไม่มาก ออกตีปล้นค่ายพม่า และเมื่อเรื่องรู้ถึงนันทบุเรงจอมทัพของหงสาวดี จึงมอบหมายให้ลักไวธมู ซึ่งเป็นอาจารย์ของมังสามเกียรติ พระมหาอุปราชาของพม่าในเวลานั้น ออกกลอุบายเพื่อหลอกให้พระนเรศมาติดกับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้คือทุ่งลุมพลีครับ ในสมัยสงครามศึกนันทบุเรง ลักไวธมู แม่ทัพของพม่า ได้กำหนดให้จุดนี้เป็นทุ่งสังหาร และได้หลอกล่อให้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเข้ามาอยู่ในวงล้อมของฐานพม่า แต่ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่าน ได้ใช้พระแสงทวนแทงลักไวธมูเสียชีวิต ณ จุดจุดนี้แหละครับ หากย้อนไปในเหตุการณ์ในครั้งนั้น ซึ่งเกิดขึ้นราวปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บริเวณนี้คือพื้นที่สู้รบ ทหารสยามใช้เลือดอาบแผ่นดิน ห้ามหันอริศัตรูที่รุกราน ปกบ้านป้องเมือง ผ่านมากว่าครึ่งพันปี ทุ่งลุมพลีเป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งสร้างขึ้นตามพระราชสวนีของสมเด็จพระพันปีหลวง โดยพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวร ทรงประทับบนหลังม้าศึก พร้อมพระแสงทวนและพระแสงดาบ เสมือนในเหตุการณ์ที่พระองค์ออกมาสังหารลักไวธมู ฐานเอกของพระเจ้าหงสาวดี รอบฐานองค์พระบรมรูปสลักภาพนูนต่ำ บรรยายพระราชประวัติและวีรกรรมสำคัญของพระองค์ดำ เช่นตอนชนไก่ในกรุงหงสาวดี ตอนยิงพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง พระแสงดาบคาบค่าย เหตุการณ์สังหารลักไวทมู รวมถึงตอนประกาศอิสรภาพณเมืองแคลง ในบริเวณทุ่งภูเขาทอง นอกจากเป็นที่ตั้งของวัดภูเขาทอง เจดีย์ภูเขาทอง และพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้ว ในหน้าน้ำยังถูกใช้เป็นทุ่งรับน้ำ บรรเทาเหตุน้ำท่วมในพระนครศรีอยุธยา ส่วนหน้าแล้ง น้ำจะถูกนำไปใช้ในการทำเกษตร ขณะที่พื้นที่โดยรอบทุ่งภูเขาทอง บางส่วนยังถูกใช้ทำนาปลูกข้าว ไม่เปลี่ยนแปลงแม้เวลาจะล่วงเลยมาเกินกว่าครึ่งพันปีแล้ว